สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเอาสิไปที่วิ่งล่างสองตัวนะครับในชุดนี้วิ่งล่างสองตัวนะครับผมเดินยาวต่อเนื่องเนาะนะครับผมเอาวันนี้จะได้ออกมาเป็นตัวใดนะครับสำหรับล่างของเฮานะครับเนาะสองตัวเท่านั้นนะครับวิ่งล่างสองตัวนะครับ สำหรับในชุดนี้นะครับเนาะก็ใช้การประมวลผลนะครับเข้ามาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะในเลขชุดนี้เดินไปสองตัวหนึ่ง สองเลยนะครับก็จะได้เลขเด่นไปที่สองตัวนะครับในการประมวลผลนะครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักร้อยสองครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้ง นะครับสิบล่างร้อยสองสองครั้ง สิบสองหน่วยสองหน่วยสามสองครั้ง ร้อยสี่หน่วยสี่บวกหกคงที่เดินไปสองตัวนะครับ การประมวลผลนะครับหลักแสนคือเลขสองหลักหมื่นคือเลขห้าหลักร้อยคือเลขสามสองครั้งเป็นหกหลักสิบบนเลขศูนย์นะครับหลักสิบล่างเลขแปด หลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขหนึ่งสองครั้งได้สอง หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองก็สามหนึ่งสามหนึ่งนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สามสองครั้งห้าสองครั้งก็ได้ศูนย์นะครับหลักร้อยครั้งที่สี่คือเลขหกหลักหน่วยครั้งที่สี่คือเลขหนึ่งนะครับบวกหกคงที่นะครับตำแหน่งนี้บวกกันเลย สองบวกห้าเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหกเป็นสาม สามบวกแปด เป็นหนึ่งหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสามเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นหกหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด อ่ะบวกใหม่นะครับเนาะสองบวกห้าเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหกเป็นสามสามบวกแปดเป็นหนึ่งหนึ่งบวก หนึ่งบวกสองเป็นสามสามบวกสามเป็นหกหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหกเป็นสามสามบวกหนึ่งเป็นสี่สี่บวกหกคงที่ได้ศูนย์ศูนย์ไปอีกหนึ่งเป็นหนึ่งศูนย์กับหนึ่งศูนย์มาหลักหน่วยนะครับก็ต่อมาก็ได้ศูนย์กับหนึ่งศูนย์มาหลักสิบ นะครับได้เก้ากับศูนย์นะครับเก้ามาหลักสิบสองกับสามสองมาหลักสิบห้ากับหกห้ามาหลักสิบ หกกับเจ็ดหกมาหลักสิบหนึ่งกับสอง หนึ่งมาหลักหน่วย ห้ากับหก ห้ามาหลักสิบเจ็ดกับแปดเจ็ดมาสิบหน่วยห้ากับหกหกมาหลักสิบแปดกับเก้าเก้าแปดมาหลักสิบ สองกับสามสามมาหลักสิบ งวดที่ผ่านมานี้นะครับได้หนึ่งกับสองนะครับ ได้หนึ่งกับสองนะครับนะนะครับผมการประมวลผลของเรานะครับเราจะใช้หลักแสน นะหลักแสนนะครับในงวดที่ผ่านมาหลักแสนคือเลขสี่ นะครับ ตัวนี้ หลักหมื่นคือเลขห้า หลักร้อยคือเลขหนึ่งสองครั้งได้สอง หลักสิบบนเลขสี่ หลักสิบล่างเลขสาม หลักร้อยครั้งที่หนึ่งสองครั้งคือเลขหกสองครั้งได้สอง หลักสิบครั้งที่สามหลักหน่วยครั้งที่สาม หลักสิบครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สองก็คือสี่กับสองสี่กับสองนะครับ สิบสองหน่วยสองสี่กับสองนะ สี่กับสองนะครับหลักหน่วยครั้งที่สามสองครั้งคือเลขเก้าสองครั้งได้แปด ได้แปดหลักร้อยครั้งที่สี่คือเลขสอง เลขสองหลักหน่วยครั้งที่สี่คือเลขเก้า เก้านะ เลขเก้าบวกหกคงที่นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับ บวกกันเลยนะครับในตำแหน่งนี้นะครับสี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกแปดเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกเก้าเป็นห้า ห้าบวกหกได้หนึ่งไปอีกหนึ่งเป็นสอง หนึ่งกับสองนะครับ เลขออกไปที่สอง สองนะครับ อันนี้ก็คือวิ่งล่างสองตัวสำหรับในงวดนี้ได้สี่กับห้า การประมวลผลนะครับเราก็จะใช้หลักแสน นะหลักแสนคือเลขสี่ หลักหมื่นคือเลขหก หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักร้อยก็คือเลขหนึ่งเลขสองสองครั้งเป็นสี่ สี่หลักสิบบนเลขห้า หลักสิบล่างเลขสอง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งสองครั้งก็คือเลขหกสองครั้งได้สอง ได้สอง หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองก็คือสามกับเก้าแปดกับเก้าแปดกับเก้าแปดกับเก้า แปดเก้านะครับ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สามสองครั้งคือเลขเจ็ดสองครั้งเป็นสี่ ได้สี่ หลักร้อยครั้งที่สี่เลขเก้า หลักหน่วยครั้งที่สี่เลขห้า บวกหกคงที่ นะครับตำแหน่งนี้บวกกันเลย สี่บวกหกก็เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกแปดเป็นหนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกเก้าเป็นสาม สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกหกคงที่ได้สี่ ไปอีกหนึ่งเป็นห้า สี่กับห้า นะครับวิ่งล่างสองตัวได้สี่กับห้าวันนี้ สี่กับห้านะครับ ถ้าได้สี่กับห้านะครับนะ ถ้าได้สี่กับห้าในเลขล่างของเรานะครับนะ นะครับ ในเลขล่างของเรานะครับในหลักสิบ ได้ศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ สี่กับห้า ไม่มี ไม่มีนะครับอยู่ในหลักสิบไม่มี ไม่มีนะครับ ไปดูหลักหน่วยนะครับ นะครับนี่ก็คือหลักหน่วยนะครับสี่กับห้านะครับ นะครับก็จะชนไปที่สี่ กับห้า ชนสี่กับห้านะครับสองตัว นะครับหลักหน่วยล่างในใช้เลขสามสูตรชนมาสี่ห้าเจ็ดเก้า วิ่งล่างสองตัวได้สี่กับห้ามาชนหลักหน่วยสี่กับห้า นะครับ นะครับเนาะ นะครับผมสำหรับในชุดนี้นะครับ ชนสี่กับห้าเพราะฉะนั้นถ้าเอาหลักสิบมาจับคู่นะครับ หลักสิบได้ศูนย์หนึ่งสองสาม เรียงแต้มเลยนะครับ นะครับในหลักสิบตัวนี้นะครับหลักสิบล่างสามสูตรนะครับ สามสูตรชนกันที่ศูนย์สามสูตรหนึ่งสามสูตรสองสามสูตรสามสามสูตร นะครับ ได้ศูนย์หนึ่งสองสาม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  ได้สี่ตัว หลักหน่วยได้สองตัวสี่กับห้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่สองห้าสามสี่สามห้า มีเท่านี้ เดี๋ยวนะครับในคลิปต่อไปเฮาจังคอย ไปดูวิ่งล่างตัวเดียว เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิ่งล่างตัวเดียวในคลิปต่อไปนะครับเนาะ ว่าในหลักสิบกับหลักหน่วยของเรานี้จะชนหลักไหน นะครับวิ่งตัวเดียวนะครับถ้าชนหลักไหนก็จับตัวนั้นเป็นตัวเด่นเลยนะครับเนาะนะครับตอนนี้หลักหน่วยได้สองตัวสี่กับห้า หลักหน่วยนะครับ ได้สองตัวชนสองตัวสี่กับห้า นะครับ วิ่งตัวเดียวจะชนตัวไหนนะครับนะครับเนาะ อ่านะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง วิ่งล่างตัวเดียวเนาะในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเอานะครับผมกระบอกบุญมายังเพื่อนๆคือเก่านะครับเนาะสำหรับในตอนนี้นะครับผมทาง หมู่บ้านของเรานะครับก็มีโครงการนะครับที่จะ หล่อพระประธานองค์ใหญ่นะครับเนาะกลางแจ้งนะครับใส่เดินวัดเลยนะครับเนาะนะครับ เพราะว่ามีเจ้าภาพมีความประสงค์ที่อยากสร้างนะครับ ไทบ้านก็เลยสิสมทบนะครับสมทบทุนสร้างนะครับเพื่อให้มันเรียบร้อยไปนะครับเพราะว่าเพิ่นมีทุนมาให้แสนหนึ่งนะครับ นะครับ ติดต่อกับสร้างเรียบร้อยเพิ่นก็บอกว่าองค์พระนี่นะครับเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยทั้งหมดเลยลงสีลงอะไรพร้อมเรียบร้อย สองแสนนะครับหน้าตักกว้างสี่เมตรสูงเจ็ดเมตรนะครับ ราคาสองแสนนะครับ ก็ยังขาดปัจจัยอยู่ประมาณหนึ่งแสนนะครับก็จะบวกด้วยนะครับบวก ค่านะครับใช้จ่ายในการจัดงานนะครับอาจจะเป็นค่า โยค่ากินหรืออาจจะเป็นค่าถวายพระหรืออะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็จะเพิ่มมา อ่าบ่บ่มากนะครับเนาะ นะครับตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้กำหนดการนะครับผมในตอนนี้ก็เริ่มจะดำเนินการเทฐานพระนะครับ เทฐานวางพระนะครับผมเพื่อจะให้เพิ่นมาวางพิมพ์เทหล่อพระนะครับเนาะนะครับโอ้พิมพ์ใหญ่นะครับใหญ่เลยเป็นองค์เทลงไปปุ๊บแกะออกเนี่ยเป็นองค์พระเลยนะครับ นะครับผมอันนี้ก็จะสร้างนะครับเพราะว่ามีเจ้าภาพมาเพิ่นก็อยากสร้างนะครับก็จะทางหมู่บ้านของเราก็สิเพิ่มเติมนะครับให้มัน อ่า ให้มันครบนะครับให้มันพอเนาะนะครับสำหรับใน นะครับหมายเลขบัญชีก็จะเป็นหมายเลขบัญชีพระนะครับ ตรงนี้นะครับนะครับ เพื่อนๆได้ร่วมทำบุญมากนะครับแอดกสิอ่านรายชื่อให้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ จะอ่านรายชื่อให้คือเก่าเหมือนเดิม นะครับ สร้างองค์พระนะครับ สร้างองค์พระเนาะนะครับ สร้างองค์พระประธานองค์ใหญ่นะครับ ร่วมหล่อพระร่วมหล่อองค์พระประธานนะครับ เพื่อนๆก็แสดงความจำนงมาว่านะครับ ประสงค์ที่จะร่วมสร้างองค์พระนะครับ นะร่วมสร้างองค์พระประธานองค์ใหญ่นะครับ ก็ตามหมายเลขบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาติหรือ ที ที บี นะครับ หก สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ สี่ ห้า ห้า นะครับชื่อพระขาวทวีทรัพย์ นะครับ ตรงนี้นะครับเนาะก็เป็นหมายเลขบัญชีของพระเอานะครับก็บอกบุญมายังเพื่อนๆคือเอานะครับแล้วแอดกสิบานไล่ซื้อให้แล้วก็ร่วมนะครับ ยังขาดทุนทรัพย์อยู่แสนหนึ่งนะครับพอได้มาแล้วแสนหนึ่งนะครับมันมีเจ้าภาพมาหนึ่งแสนนะครับ หาทางไทยบ้านกับสิร่วมรวมกันผู้ละหาละสิบผู้ละนิดนิดละน้อยก็ร่วมรวมกันนะครับคาดว่าน่าจะได้อยู่เนาะคาดว่าน่าจะได้อยู่ก็บอกบุญมายังเพื่อนๆในทางช่องนำนะครับเนาะก็โอนผ่านบัญชีทางบัญชีนี้เลยนะครับแอดเดซิมาอ่านรายชื่อให้เนาะนะครับร่วมสร้างองค์พระนะครับ นะตอนนี้กำลังเทฐานนะครับเนาะกำลังดำเนินการเทฐาน พระนะครับนะนะครับผมก็กำลังจัดสถานที่นะครับเนาะอาจจะว่างหม่องใดหม่องใดนะครับ ก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับนะครับเนาะ ถ้าเทฐานมาเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็สิได้โทรบอก สร้างเพิ่นนะครับ ว่าเรียบร้อยแล้วฐานพระก็มานะครับ ประกอบพิมพ์เทฐานเทองค์พระได้เลยนะครับ เพิ่นก็สิเริ่มดำเนินการให้ ต่อเนื่องไปเลยนะครับเนาะเอานะครับ ผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมเอาก็มีตัวเลขมาฝากเพื่อนๆนะครับ ในตัวนี้ก็คือเป็น วิ่งล่าง สอง ตัวนะครับ ในงวดนี้ได้ สี่ กับห้านะครับสี่กับห้านะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ